ปี 2565 ดาวดวงใหญ่ย้ายข้ามราศี ดวงใครจะรุ่ง ดวงใครจะร่วง มารับชมกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สอบถามดวงชะตาส่วนตัวกด a.yor8 ใน Line ID นะครับ สุขแล้วก็ทุกข์ ทุกข์แล้วก็สุข ได้แล้วก็เสียไป เสียไปแล้วก็ได้มา เป็นเรื่องธรรมดา พระธรรมเทศนาหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ ในปี 2565 เนี่ยนะครับ ทางด้านของ ดาวพระราหูนะ ดาวพระราหูจะทำการเคลื่อนย้ายประมาณวันที่ 30 กันยายนนะ พระราหูเนี่ยมาจากในเดือนของภพการเงินของดวงชะตานะครับ พอพระราหูเนี่ย เคลื่อนย้ายนะเข้ามาสู่ในเรือนของเจ้าเรือนพันธุนะเขาเรียกกระดุมพระมาในส่วนของพันธุนะถามว่าการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะดีขึ้นไหมนะผมมองว่า เป็นเหมือนปีที่ เป็นปีทองทางการเงินแล้วกันนะเป็นปีทองที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น จะมีการลงทุนนะมีการใช้จ่ายเงินนะเกิดขึ้น แต่ใช้จ่ายในลักษณะการสร้างฐานชีวิตนะการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตและจะประสบความสำเร็จในลักษณะแบบนี้ด้วยนะนั่นแสดงว่าการเงินเนี่ย เป็นดาวธาตุลมถูกไหมดาวพระราหูเนี่ยพอโคจรมาอยู่ในเรือนธาตุไฟนะลมมาเจอไฟในภพพันธุนะครับนั่นแสดงว่าด้วยความหนักด้วยความเหนื่อยด้วยความพยายาม ต่างๆนานานะที่ชาวราศีมังกรจะลงทุนเพิ่มก็ได้นะจะลุยงานหนักเพิ่มเติมไปเนี่ยทำให้ได้เม็ดเงินนะกลับเข้ามา เสียเหงื่อเท่าไหร่นะได้เม็ดเงินกลับมาเท่านั้นนะหนักเท่าไหร่ได้เม็ดเงินกลับมาเท่านั้น มันไม่ใช่เป็นปีของความพยายามแล้วมันสูญเปล่านะแต่เป็นปีของความพยายามทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นความร่ำรวยนะครับได้เลยนะดังนั้นปี 2565 เนี่ยดาวมายืนในลักษณะแบบนี้นะครับมังกรจะ ร่ำรวยนะมากยิ่งขึ้นด้วยความมานะด้วยความอดทนด้วยความพยายามของเรือนชะตาเองนะครับ หลักๆเลยเนี่ยนะถ้าบางคนมีเงินแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไร นะไม่เอาไปทำ สินทรัพย์เพิ่มก็ไปซื้อพวกรถยนต์อย่างนี้นะครับมีโอกาสได้รถยนต์นะได้รถที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะมีเกณฑ์ที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงนะรถอยู่แล้วพอเข้าสู่ปี 2565 เนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนสำเร็จนะทำสำเร็จได้มาสำเร็จสมหวังนะดั่งใจปรารถนานะครับหรือบางคนคิดที่จะ เหมือนซ่อมบ้านนะทำบ้านตัวเองให้มันดีขึ้นทำร้านตัวเองให้มันแข็งแรงขึ้นดูมีค่ามากขึ้นนะแบบนี้นะครับก็ทำแล้วมันสำเร็จไงพอสำเร็จก็กลายเป็นเหมือนแบบฐานที่มั่นนะอย่างสมมติได้รถมาเนี่ย มังกรนี่ไม่ได้เอารถมาท่องเที่ยวนะเอารถมาใช้งานนะใช้เดินทางไปทำงานใช้รถในการไปติดต่อลูกค้าประสานงานแบบนี้นะก็ถือว่าดี ทำบ้านเนี่ยไม่ได้ทำเล่นๆนะไม่ได้ทำมาเพื่อแบบทำให้มันดีขึ้นอย่างเดียวเขาเรียกว่าทำมาเพื่อสร้างรายได้ทำมาเพื่อสร้างประโยชน์นะครับดังนั้นถ้าใครมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะทำในลักษณะแบบนี้นะก็ถือว่าจะทำออกมาแล้วเป็นบวกๆนะในเรื่องชะตาชีวิตที่บอกว่าเป็นบวกๆเพราะอะไรทั้งที่จะเสียเงินนะเพราะมันเสียเงินไปแล้วมันได้ สินทรัพย์นะได้เหมือน ฐานที่มั่นที่จะมาสร้างเงินนะที่จะมาสร้างกำไรนะให้ดวงชะตาชีวิตนั่นเอง ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีมังกรดาวพระเสาร์ยังคงทับลัคนานะครับ ตลอดทั้งปี 2565 พระเสาร์เองเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดถึงแม้จะเป็นเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีมังกรนะเขาเรียกว่าก็นำพานะงานหนักๆงานเหนื่อยๆนะกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมังกร ในปี 2564 เนี่ยเขาเรียกว่ามีงานหนักๆมีงานเหนื่อยๆเข้ามาอย่างไม่หยุดสิ้นนะมีเข้ามาอย่างไม่รู้จบ แต่ถามว่าพอเข้าสู่ปี 2565 แล้วมันจะดีขึ้นไหมหนักๆแบบนั้นนะก็มองว่า ทรงๆเดิมนะประมาณเดิมแต่รับมือได้ไงพอรับมือแล้วเนี่ยเขาเรียกแปรรูปนะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเงินก็ได้นะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเหมือนตำแหน่งหน้าที่เนี่ยนะครับดังนั้นด้วยภาวะนะต่างๆที่ดาวพระเสาร์ยังคงมายืนในลักษณะแบบนี้รวมทั้งพระราหูนะมาส่งกำลังให้นะครับ ในอารมณ์ดาวในปี 2565 มังกรใครก็ตามนะครับที่ทำงานแล้วคิดว่าหนักว่าเหนื่อยนะจะมีการได้เลื่อนขึ้นนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีฐานชีวิตที่มันมั่นคงขึ้นแบบนี้นะครับดังนั้นปี 2515 จึงเป็นยังคงเป็นปีทองนะสำหรับคนแบบ ชอบงานนะบ้างานแบบนี้นะครับยังคงเป็นปีทองที่จะได้รับภาวะงานหนักๆแล้วส่งผลให้ว่าทั้ง เป็นที่นิยมของหัวหน้างานเป็นที่นิยมขององค์กรเป็นเหมือนบุคคลสำคัญนะบุคลากรคนสำคัญนะครับจึงทำให้ว่ามันจะมีความมั่นคงนะเกิดขึ้นมานั่นเองนะเขาเรียกว่าบริษัทขาดเราไม่ได้นะหัวหน้าขาดเราไม่ได้เป็นมือหลักเป็นมือขวาเป็นมือลุยนะเป็นมือปะทะเป็นมือที่จะต้องทำงานและแบบ อึดและอดทนนะ ตลอดทั้งปี 2565 แล้วก็จะสมหวังนะได้ทั้งทรัพย์ได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดังที่ใจมังกรนั้นปรารถนา ภาวะความขัดแย้งต่างๆระหว่างตัวเรานะกับ ทางระหว่างแผนกหรือว่าสภาพแวดล้อมโดยตัวบางครั้งมีการแข่งขันมีการต่อรองนะอย่างปี 64 เนี่ยนะครับพอเข้าสู่ปี 2565 เนี่ยก็ถือว่า ภาวะพวกนี้นะยังมีเข้ามาอยู่แต่มันรับมือได้แล้วไงนะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับจึงทำให้มังกรนั้นจะสามารถคิดแผนงานสร้าง เหมือนสิ่งที่จะรับมือได้ แล้วได้รับชัยชนะนะกลับเข้ามาไม่ใช่ไม่ได้รับชัยนะคือเรียกว่าได้รับชัยนะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะมีโอกาสแบบ ล้มบ้างนะลุกบ้างแต่พอเข้าสู่ปี65แล้วเนี่ยนะเขาเรียกว่า ยากนะที่จะมีใครมาแข็งแกร่งนะครับเท่ากับชาวลัคนาราศีมังกรพอมาปะทะกันด้วยปัญญาความรู้ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนำในเรื่องของการป้องกันตัวนะเรื่องประสบความสำเร็จมาได้เป็นอย่างดีนะครับปี2565นะครับจึงเป็นปีนะที่เหนื่อยแล้วนะเหมือนเป็นการสร้างรากฐานชีวิตเลยนะ แล้วจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับจากการยืนดาวอย่างดาวพระเสาร์นะครับที่โคจรเข้ามาในลักษณะแบบนี้ แล้วดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับก็ยังเป็นตัวแทนนะเป็นตัวบ่งบอกนะพระเสาร์มาอีกเรือนนึงมาจากอะไรล่ะมาจากเรือนของการเงินนะการเงินดังนั้นเนี่ยมังกรเองเนี่ยนะครับเรียกว่าจะหยิบจับจะทำอะไรเนี่ยนะครับได้กลับมาเป็นทั้งเงินทองเข้ามาได้กลับมาเป็นทั้งความสุขความสมหวังนะเข้ามานะครับเหนื่อยแบบเดิมมันคงจะยังเหนื่อยอยู่แล้วนะแต่ความสุขสมหวังเนี่ยยังทยอยสะสมเข้ามาสะสมเข้ามาสะสมเข้ามาแบบนี้นะครับอย่างไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวนะบางทีเราทำอะไรออกไปแล้วเหมือนแบบ หัวหน้านะหัวหน้าไม่เห็นค่านะประมาณนั้นแต่พอเข้ามาสู่ปี 2565 อย่างที่บอกไงเป็นบุคคลสำคัญนะครับเขาเริ่มเห็นค่าแล้วเริ่มเห็นว่าศักยภาพเราดีจริงนะเราทนจริงเราสู้จริงเราเต็มที่กับ องค์กรจริงนะครับจึง กลายเป็นว่าทำให้ว่าเป็นผู้ที่จะถูกรับเลือกนะเวลาจะให้ทำอะไรก่อนนะงานก็จึงยังคงมีเข้ามาเยอะนะเป็นพิเศษพิเศษนะครับเสมอๆเข้ามาเลย มฤตยูนะในปี 2565 เนี่ยช่วงต้นปีจะโคจรไปร่วมเดือนเหมือนเขาอยู่กับที่แหละมฤตยูอ่ะ แต่บังเอิญว่ามีพระราหูนะโคจรเข้ามาร่วมเรือนนะครับ พอพระราหูเข้ามาร่วมเรือนเนี่ยเขาเรียกว่ามาเป็นตัวกระตุ้นไง จาก เหมือนบางคน สูญเสียนะและที่ผ่านมาบางคนแบบตึงจริงไม่ไหวจริง มีการต้องเอาบ้านเนี่ยนะเอารถไปรีไฟแนนซ์ไปจำนำจำนองอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเข้ามาได้บ้างนะครับ พอเข้าสู่ปี 2565 นะครับพระราหูเข้ามาถือว่ามาเป็นเดือนดีนะจากการภาวะที่งานหนักๆอย่างเสานะจาก ภาวะที่หาเงินนะตัวเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับทำให้มีความ รุ่งเรืองเกิดขึ้นใช่ไหมที่กล่าวไปในช่วงต้น พอพระราหูเข้ามาในลักษณะแบบนี้จึงทำให้ว่าเราสามารถนะเอาเงินนะที่หาได้นะไปปิดนะ ไปปิดแล้วทยอยปิดไปนะครับช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ต้องปิดตูมเดียวนะทยอยปิดไปก่อนมันก็จะทำให้แบบว่าเหมือนภาระหนี้สินอะไรต่างๆมันดีขึ้นนะครับ จะได้บ้านนะที่เคยหายไปนะก็จะกลับเข้ามาสำหรับบางบุคคลนะบ้านที่เคยหายไปก็จะได้กลับเข้ามารถที่เคย สุ่มเสี่ยงเนี่ยจะถูกยึดไปถูกยึดนะก็จะดีขึ้นนะก็จะได้กลับเข้ามานะครับดังนั้นการที่ดาวพระราหูนะโคจรเข้ามาร่วมเรือนกับดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ
7 ปีถึงจะย้ายราศีให้เห็นชัดเจนหนึ่งครั้ง
ก็ถือว่า มาร่วมกันนะมาช่วยกันกระตุ้นนะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไปในทางบวกนะครับสำหรับคนที่อดทนเต็มที่มานะเต็มที่พยายามเต็มที่นะครับยิ่งเป็นตัวเติมนะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นพอเข้าสู่ในช่วง กลางปีนะครับ7กรกฎาคมเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยจะทำการย้ายในภาคราศีนะย้ายแบบเด่นชัดเจนเลยนะทีนี้พอไปยืนอยู่ในภาคราศีไปยืนอยู่ในภพปุตตะแล้วนะครับ เลยทำให้ว่าไอ้ช่องพันธุอะช่องเดิมนะช่องบ้านที่อยู่อาศัยอะไรของเราเนี่ยมันโล่งขึ้นมันโปร่งขึ้นไงนะครับดังนั้นเนี่ยปี2565ตั้งแต่ต้นปีเราทยอยลุยไปเต็มที่ไปเลยนะเดี๋ยวพอเข้าสู่กลางๆปีจะเริ่มเห็นชัดเจนนะว่าจะได้บ้านได้รถได้อะไรสิ่งทุกอย่างนะได้ทั้งของเก่ากลับมาได้เพิ่มของใหม่เข้ามานะทั้งบ้านทั้งรถแบบนี้นะครับ ในปี2565นะมันก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่7กรกฎาคมนะสว่างสว่างกันไปเลยนะดีๆขึ้นไปเพราะว่าดาวมฤตยูเป็นดาวของความมืดนะ พอเข้ามาปกคลุมเนี่ยราหูก็เป็นดาวด้านมืดนะ มันก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรชัดเจนไงในช่วงแรกๆของปีพอเข้าไปสู่กลางๆปีปลายๆปีเนี่ยเดี๋ยวจะ รุ่งเรืองนะชัดเจนอย่างที่กล่าวไว้อย่างที่บอกไว้นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวกันไปนะแต่อย่าเพิ่ง หมดความพยายามนะหมดความอดทนในสิ่งที่กระทำหรือว่าหน้าที่การกระทำต่างๆที่เรากระทำอยู่นะเดี๋ยวดาวมันจะค่อยๆเริ่มสว่างสว่างสว่างขึ้นแล้วนะใจเย็นๆไป ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับในปี65เนี่ยไปอยู่ในเรือนของภพปุตตะนะไปอยู่ตรงนั้นนานไหมนานนะปกติจะเดินทีเนี่ย7 ปีครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะไปพักอยู่นะ ซึ่งพอไอตอนช่วงมฤตยูจะไปยืนพักผ่อนนะใช้คำว่าพักผ่อนนะ ในเรือนของภพปุตตะเนี่ยอยู่ประมาณสัก7 ปีเต็มนะ ถ้าเป็นการช่วงเดินปกติก็จะอยู่อย่างนั้นนะจะมีการเคลื่อนไหวในภาคในลูกระวางหน่อยแต่ว่าในภาคราศีก็จะอยู่อย่างนั้นแต่บังเอิญว่าช่วงปลายปีอีกนะช่วงสักธันวาเลยมั้งนะครับมฤตยูก็จะทำการนะโคจรนะ กลับเข้ามา อย่างเรือนพันธุอีกครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้น่ากลัวนะผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะครับอย่าง ใครเหมือนเคลียร์ของเก่าหมดนะได้บ้านเก่ากลับมาเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มอีกไงมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปดังนั้นในการที่มฤตยูทำการเคลื่อนย้ายในครั้งนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะนำความสุขสบายนะมาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับสำหรับคนที่ มีความมานะและความพยายามเต็มที่เต็มกำลังนะปี 2565 จากการเดินดาวของ3ดวงเนี่ยที่ทำมุมกันอยู่เนี่ยนะครับจึงทำให้ว่าลัคนาราศีมังกรอย่าเพิ่งท้อแท้อดนะในความอดทนในความที่จะบุกบ่าฝ่าฟันอะไรต่างๆไปก่อนนะเดี๋ยวข้อดีนะต่างๆนั้นจะทยอยกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้เห็นนะได้สัมผัสกันอย่างชัดเจนเสาร์เนี่ยนะครับที่โคจรถึงเรือนชะตาของมังกรเนี่ยพอเจอมฤตยูเนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่า ถ้าใครลุยตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยพอปลายปีเหมือนจะได้พักแล้วนะมันจะได้พักจะได้สุขสม กับเม็ดเงินกับความพยายามของตัวเองนะนั่นแสดงว่าเดี๋ยวมันจะทยอยนิ่งขึ้นไปนะทยอยดีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าใครมองว่าโอ้โหที่ผ่านมาฉันหนักฉันเหนื่อยนะแล้วพอเข้ามาสู่ปี2565เจอดาวหนักๆเหนื่อยอย่างนี้อีกเหรอฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่ทนแล้วนะอันนี้เดี๋ยวจะแบบ ไม่ดีนานนะดังนั้นนะก็เลยมองว่าเป็นปีของการที่ยังต้องฝ่าฟันนะต่อสู้อุปสรรคอีกสักช่วงจังหวะเวลาหนึ่ง แล้วจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจนั้นปรารถนานะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาเลยทีเดียว ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับจะทำการเคลื่อนย้ายนะตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ ก็คือช่วงตั้งแต่วันที่8เมษายนนะครับปี2565ทำการเคลื่อนย้ายไปอยู่ในภพสหัชชะนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเลยนั่นแสดงว่าพระฤหัสปกติเดิมทีเนี่ยนะก็อยู่ในตำแหน่งสหัชชะแบบนี้นะดีอยู่แล้วนั่นเองนะดังนั้นเนี่ย การที่พระพฤหัสมาในลักษณะแบบนี้นะครับ อีกเรือนหนึ่งมาจากภพวินาศนะวินาศมาเป็นสหัชชะสหัชชะยืนเป็นเกษตรจะทำให้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะมีที่ปรึกษานะมีที่ปรึกษาดีๆนะครับ ก็ทำให้ว่านะเวลาจะทำอะไรเนี่ยเหมือน เรามี คนคอยแนะแนวแล้วนะแต่เราต้องเข้าไปหานะต้องเข้าไปถามแบบนี้ไงครับจะมีคนคอยแนะแนวให้เกิดขึ้น คนรอบตัวนะสภาพรอบตัวก็จะ เหมือน มีเหตุผลมากยิ่งขึ้นแบบนี้ครับ ปรึกษาได้คุยกันได้ช่วยเหลือกันได้นะแต่มังกรเองก็ต้องอย่าลืมว่าตัวดาวพระพฤหัสกับตัวดาวพระเสาร์นะไม่ค่อยชอบกันเนาะเวลาเขาโคจรถึงแม้จะมาอยู่ในเรือนภพดีของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเราจะไปปรึกษาใครก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ ข้อแลกเปลี่ยนแบบนี้นะจึงทำให้ว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมังกรนะถ้าใครอยากที่จะเรียนต่อไงนะมีข้อแลกเปลี่ยนไงเอาเงินไปจ่ายเขาไงนะเอาเงินไปจ่ายเขา ไปเรียนเพิ่มนะอยากเรียนต่อปริญญาโทก็ทำได้นะอยากเรียนต่อด็อกเตอร์ต่อเอกต่อศาสตราจารย์อะไรก็ไม่รู้นะสามารถทำได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะทำให้เหมือนแบบฐานชีวิตนะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นจึงเป็นปีที่เหนื่อยแล้วได้ดีอีกนะครับในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องการศึกษานะทั้งเรื่อง บ้านรถอะไรต่างๆนะครับฐานที่มันอะไรต่างๆแบบนี้ถือว่าดีนะครับมีการติดต่อกับ ชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นด้วยนะเลยจึงเป็นปีที่ หนักเหนื่อยนะหนักเหนื่อยมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นก็จริงนะแต่เหมือนแบบว่าเรา เอาอะไรนะมันหนักเพราะว่าเราเอาทองใส่ไว้ในเป้เราอะนะใส่ไว้ในย่ามเรา นะครับจะเดินไปไหนมันหนักทองนะ เดี๋ยวมันก็จะ รวยได้นะรวยทั้งปัญญาความรู้รวยทั้งที่ปรึกษารวยทั้งทรัพย์สินเงินทองนะ เดี๋ยวก็จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหนื่อยอีกแป๊บนึงนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอัศวินนักรบเสื้อทองคำทุกๆคนครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีรวยทรัพย์รุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีความสุขในความรัก เป็นเศรษฐีในปี 2565 นี้เลยครับ